ตามไปบาดนี้พ่อไหวมาฮอด ตามไปนะครับเด้อ
ถ้าใครมาก็มาที่ศาลเก่าได้เลยนะคะเปิดแล้วนะคะที่ศาลเก่าจะ
ครับนะ เปิดแล้วเดี๋ยวนี้เปิดแล้วครับ
เงียบสงบนะคะ ไม่ต้องต่อคิวนานค่ะ
ศาลเก่า
ของไหว้ก็รับไปลงจากทางลงนี้ไปเลยค่ะ
ศาลเก่าไม่ต้องลงทะเบียนยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่ต้องต่อคิวนานแล้วก็เงียบสงบค่ะ
ครับ
มีสมาธิในการไหว้ค่ะใครยังไม่มาก็เชิญเลยนะคะ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ ไปตามพ่อไหวไปบัดนี้พ่อไหวจะพาไป ไปหา พ่อไหว Channel ครับ ตามพ่อไหวไปครับ ไปขอโชคขอลาภนะครับเนาะ ได้โชคลาภแล้วถึงกลับมาเอาโชคลาภนะครับ ไปครับจะพาไปดูขันน้ำมนต์นะครับ เห็นบอกว่าขันน้ำมนต์ มีอะไรพ่อไหวจะพาไปดูครับไปตามพ่อไหวไปครับ อันนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ให้สังเกตเบิ่งขันน้ำมนต์นะครับเด้อมันเป็นเลขไทยพอไหวเบิ่งที่แรกเบิ่งก็นึกว่าเป็นเลขอาราบิกครับพอเบิ่งไปเบิ่งมามันค่อยเป็นเลขไทย นะครับเนาะ บาดนี้สิมีเลขไทยมาบอกมาให้นำเด้อครับเด้อ เอาเดี๋ยวนี้กำลังรอ เขียนลงทะเบียนแล้วก็รอพ่อจำเพิ่นสิพาเว้าเนาะครับเนาะให้เพิ่นพ่อจำเพิ่นพาเว้ากล่าวคำ อธิษฐานเอาฟังครับฟัง แป๊บหนึ่งก่อนครับเด้อใจเย็นๆครับขอโชคขอลาภครับ
ดื่มน้ำดื่มน้ำหวานแดง
พ่อจำก่อนครับ น้ำหวานแดง
พร้อมสิ่งของเหล่านี้
พร้อมสิ่งของเหล่านี้
เพื่อคารวะพระภูมิเจ้า
เพื่อคารวะพระภูมิเจ้า
เพื่อขอพรจากพระภูมิเจ้า
เพื่อขอพรจากพระภูมิเจ้า
ขอพระภูมิเจ้า
ขอพระภูมิเจ้า
จงเมตตาด้วยเถ
จงเมติตาด้วยเถิด
ด สาธุลูกหลานขอราชมนต์ปู่ศรีสุโธปู่นาโคปู่นาคาแม่ศรีปทุมมาปู่คำตาปู่ฤาษีเจ้าแม่ธรณีเทพบุตรวดาที่สิงสถิตอยู่ในพระภูมิแห่งนี้จงเป็นสักขีพยานซึ่งลูกหลานนำมากราบมาคารวะมาขอพรและนำสิ่งของอยู่ตรงหน้าขึ้นถวายในครั้งนี้จึงได้เชิญพ่อปู่แม่ย่าจงได้เสด็จมารับพร้อมจงได้ประทานพรให้ลูกหลานจะปรารถนาสิ่งใดจะขอพรไปด้วยประการใด ปู่ย่ารับทราบแล้วจงได้ประทานพรในหน้าที่การงานการเงินการธุรกิจการค้าการขายยอดธุรกิจยอดขายของลูกของหลานก็ดีจะขอสุขภาพร่างกายก็ดีจะขอโชคขอลาภก็ดีสิ่งใดมันขัดมันข้องประการใดวันนี้ปู่ย่าจงได้เสด็จเปิด จงได้มาเปิดให้ลูกหลานให้ได้สำเร็จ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 ทุกประการด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
อธิษฐานบอกเลยนะครับผม ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เดินทางมาขอพร
ข้าพเจ้าชื่อนายไสว ชายพรหมอยู่บ้านเลขที่ 621/4 หมู่ที่ 14 ตำบลหนองแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มาขอพรในช่อง YouTube ของลุงเลขดังบอกเลขตัวไหนก็ขอให้ถูก งวดต่องวดไปเถิดสาธุให้มีคนเข้าไปเบิ่ง จัก เป็นล้านๆคนเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ ให้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปให้มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นล้านๆคนเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ
จับตรงนี้เลยนะครับ ครบเลยจับสิ่งของที่เรานำมาถวายนะครับพวงมาลัยเลย สาธุ
สาธุ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวนัง
พระภูมิเทวานัง
ทูปฏิปะ
รูปาทีปะ
จาบุพัง
จะบุผัง
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทานัง
สุพยัญชนะ
สุพยัญชนะ
สัมปนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สาลีนัง
สารีนัง
บุพกังวลัง
บุพกังวรัง
ปฏิคันฉันตุ
ปฏิคันฉันตุ
ปริปุณฉันตุ
ปริชูมฉันตุ
อาโลคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจา
สุเขนะจะ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทาม
กลับิไปขอให้ลูกหลานจงมีโชคมีชัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขให้มีโชคมีลาภขอให้รวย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 ด้วยเถิ
สาธ
ดุ
สาธุ สาธุ
นะครับ ได้บุญมีจิตใจ
เอาบาด
ถ่ายรูปได้บ่นี่จ้ะ
ได้ครับได้ครับเอาเข้าไว้สิว่าเบิ่งขันน้ำมนต์นะครับบาดนี้
สัพพังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
ขันน้ำมนต์นะครับเนาะ
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดวันนี้ลูกหลานเดินทางกราบคารวะขอพรพระปู่แม่ย่าในน้ำเครื่องสักการะบูชาอยู่ตรงหน้าของลูกของหลานขึ้นถวายเชิญพระปู่แม่ย่าจงได้เสด็จรับพร้อมจงประทานพรใน
ครับเลข 3นะครับเด้อ
เห็นตัวใดครับ
งวมหน้าลงไปเลข 3แล้วก็
เห็นเป็นเลขหยังครับ
132จ้ะ
132กันบ่ครับ โอเค
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
จุดตรงโน้นครับธูป ข้างๆครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ครับอันนี้เลข8ไทยนะครับเด้อ
อืม
สาธุสาธุ
เลข 8ไทยนี่เลข1ครับ เลข1นะครับเนาะเลข1มีเลข8ไทยมีเลข1แล้วก็
อาวิจิตปิตา
ที่แรกพอไหวก็สังเกตว่ามันเป็นเลขหยังเบิ่งตั้งโดนนะครับบอกจากกับเลข3ครับเลข3กับเลข3ไทยนะครับเด้อ
ฮัลโหล เออ
เฮางวมหน้าลงก็เป็นเลข3ไทยแล้วเนาะ
ฮะ กำลัง
เป็นต่อเต่าล่ะครับเป็นเลข 3ไทย
มาไหว้ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาอยู่ที่คำชะโนด
แล้วก็มีเลข 8ไทยครับเป็น8ไทยกับเลข1นะครับเนาะ เดี๋ยว
กำลังดูตัวเลขอยู่ที่อ่างน้ำมนต์อยู่นี่ นะ ก็กำลังดูอยู่ยังไม่รู้ว่าตัวไหน เออ ฮะ มี กลับอีกจักหน่อยแล้วพอขับไหว้ปู่เสร็จก็กลับเลย มีเลขอะไรบ้างนี่ มีเลข3มีเลข1ไทยคือเลข6นะ เลข1ไทยนี่เป็นเลข6แล้วก็ เลข2ตัวใหญ่ๆนะ เลข2ตัวใหญ่ๆก็มีเลข3นี่เลข3อยู่ตรงนี้นะ เลข3
เลข 6เลข 3
นะ
6ก็เป็น 9
6เป็น6ได้เป็น9ได้ เป็นทั้ง6ทั้ง9ได้
แล้วตัวใหญ่ล่ะ
ตัวใหญ่ นะครับ เลข3นะครับมันหมุนไปหมุนมาอยู่เลข3เลข6 6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็เลข2นะครับ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วย
มีเลข 3มีเลข1มีเลข8นะครับเป็นเลขไทยหมดนะครับไม่ใช่เป็นเลขอาราบิกนะครับเพราะไว้ดูผิดไปนึกว่าเลขอาราบิกว่าเป็นเลข2มันไม่ใช่ครับ เป็นเลข8ครับเลข8อาราบิกเลข8ไทยครับเลข8ไทย ดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อยครับ
นะครับ
อะไรบ่คือกัน
ครับ อันนี้เห็นเป็นเลข3นะครับเด้อ เห็นเป็นเลข3ตัวใหญ่นี่เป็นเลข2นะครับ เลข2แล้วก็ เลข2เป็นเลข6ครับ มี2เป็นตัวหนึ่งนี่เหมือนกับเลข1ไทยนะครับ เหมือนกับเลข1ไทย นะครับเห็นจะชัดเลยตัวนี้ชัดแล้วครับชัดแล้ว มี3มี2มี6นะครับ จะตีเป็นตัวไหนดีเนาะเนาะ
ได้เห็นชัดแล้วครับตอนนี้พอไหวแปลออกแล้ว183นะครับ183ชัดเจนเลยครับ
เห็นชัดนะครับเนาะ
เพราะว่าเลข3ไทยเลข8ไทยและก็เลข1ไทยนะครับเป็น183แต่ว่าถ้า
3ออกมาให้เห็นแล้ว
ไปดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามันมีขอดหัวอยู่ข้างบนก็จะเป็นเลข8นี่เป็นเลข5 ได้นะครับ
ตัวใหญ่มันเป็น2วะครับ
เป็นเลข5ได้ นะครับ เอาเป็น183ก็ได้นะครับเนาะ183หรือ 153 ก็ได้ครับ
ชัดแล้วนะครับเนาะอยู่ที่คำชะโนดนะครับเด้อ
เอาตามนั้นเลยครับ
คำชะโนดนะครับเด้อคำชะโนด2 6 3 2 2 3 9 2 3 9 2 2 3 9 นี่คำชะโนดนะครับเด้อที่ศาลปู่ ศาลเก่านะครับศาลเก่าศาลแก่นะครับเด้ออยู่คำชะโนดนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็มากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเด้อ
ขึ้นไปก็เลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ